นี่เลยค่ะ ตอนคลิปก่อนหน้านี้เราไปเอาฟางที่ทุ่งนา ว่าเราเอามาทำอะไร นี่ไง เราปลูกไอ้ถั่ว แต่มันก็เป็นกระถางเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆ รากเขาก็จะทะลุลงข้างล่างแล้วแหละ แต่เผอิญตรงนี้มันแต่ก่อนมันเป็นกองหินแบบเนี้ย เราก็เลยว่ามันจะขาดความชุ่มชื้น ก็เลยเอาฟาง มาปกไอเนี่ยข้างๆ มันก็ชุ่มดีอะไม่เหี่ยว ไม่งั้นตอนกลางวันถั่วก็จะเหี่ยว เขาเริ่มจะมีไม้มีมือขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ ตอนเย็น อุ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ อุ้ย เขาเป็นโรคอะไรนี่ โรคเหี่ยว เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเป็นโรคนี้ แต่เหี่ยวอยู่ใบเดียว งง ไม่เป็นอะไร อืม นี่ค่ะ ยอดกำลังจะขึ้นมา นี่ งามเลย กระถางเล็กๆ ก็ปลูกถั่วได้ เราต้องดูไอ้นี่เขา ไม่ให้เขาเหี่ยว นี่ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ว่างอยู่นี่ เดี๋ยวจะ เอาไอ้เมลอนมากำลังเพาะเมลอนอยู่ อันนี้ก็เป็นแตง แตงกวาเอาใจยากมากเลย เพิ่งจะนี่แล้วชอบมี แมลงมาเจาะ นี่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  จับตัวได้แล้ว นี่ไอ้ตัวนี้แหละ นี่ไง อืม ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ เต่าแตง นี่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  นี่กำจัดเลย จะมีพวกเต่าแตง จะได้เอาฟางมาโปะเหมือนกัน ขึ้นช้าค่ะรอบนี้แตงไม่ค่อยงาม ต้นนี้ตายไปต้นหนึ่ง ไม่รู้ เนี่ยเราเห็นครับ เนี่ยเราเจอสงสัยเขาจะเป็น รากเขาเป็นอะไรไม่รู้ เหี่ยวเนี่ย รากเหี่ยว นี่ เพื่อนๆดูต้นนี้ ขึ้นช่าย โอ้โห ขึ้นมา เดี๋ยวก็ขยายใส่กระถางค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ไป ไว้หน้าบ้าน ถ้าเขาแน่นไปเขาจะยุบแบบนี้ เขาจะยุบเลย เราจะต้องขยายให้เขา ห่างๆ เนี่ย เขาแน่นไป เป็นกระจุกเลย ดู นี่ก็จะเป็นมะเขือ รากเขาลงไปข้างล่างแล้วนี่ต้นนี้ดู เนี่ย ดึงไม่ออกแล้ว อันนี้มะเขือเทศ ต้นเขาอยู่ตรงนี้ แต่เขาหักลงไปนะเขาหนักลูกเขา โอ้ลูกเต้าเยอะเลย ต้องเอาไม้มา เอาไม้มาทำไอ้นั่นให้เขา หัวทิ่มลงไป นี่ก็จะเป็น มะเขือ นะจะได้เปลี่ยนกระถางมะเขือแล้ว กระถางเล็กนิดเดียวอันข้างในเนี่ยกระถางนิดเดียว ข้างนอกโอเคเนี่ยกระถางแค่นี้พอพอดีเลย ตั้งเรียงกันไว้อย่างเงี้ยเราต้องเอาไอ้นั่นกระโปะให้เขา นี่ค่ะ ต้องเอาฟางมาโปะให้เขาเหมือนกัน อีกหน่อยมันร้อน แดดมันร้อน เผ็ดเปราะ อันนี้โหระพาฝรั่ง อันนี้โหระพาไทยนี่โหระพาฝรั่ง แอบอยู่ตรงนี้ดูแลยากมากเลยโหระพาฝรั่งเนี่ย นี่ เรานึกว่ามัน ดับไปแล้วนะนี่ยังมีแอบอยู่ มีสองต้น กลิ่นหอมเหมือนกัน โอ้อะไรนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นมะเขือ มะเขือ มะเขือเปราะ กระถาง กระถางมันชิดกันไปหรือเปล่าไม่รู้ ต้องคอยเด็ดใบล่างเขาออก แมงหวี่ขาวจะมา ใบหนาเยอะไม่ดี <laughs> ลูกใหญ่เลย ลูกบักใหญ่เลย วันนี้รดต้นน้ำต้นไม้ก่อนค่ะเพื่อนๆรดน้ำต้นไม้ของเราก่อน ไปแล้ว สวัสดีค่ะ